สวัสดีครับผมร้าน AP Auto Air Service นะครับผมวันนี้เรามาให้ดูกันสำหรับรถ Honda freed นะครับผมคันนี้ก็เป็น ลูกค้าจากกลุ่มนะครับก็ตอนนี้นะครับก็มาด้วยการ เข้ามาด้วยการแอร์ไม่เย็นนะครับผมนะครับก็ชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์เรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้เราทำการเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการไล่ระบบแอร์ น้ำยาอยู่นะครับ รถ Honda freed นะครับผมก็เป็นประจำนะครับก็ ผมจะเช็คโค้ดนะครับเช็คโค้ดก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ มาดูคันนี้ครับนี่ครับนี่ Honda freed นะครับผม คันนี้มีอะไรขึ้นมามั่งครับนี่โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนี่ นะครับ สาเหตุนะครับนี่ครับพวกไฟโชว์พวกนี้นะครับผม น่าจะสันนิษฐานมาจาก ระหว่างที่เราไปเปลี่ยนแบตนะครับอาจจะไม่ได้สำรองไฟไว้นะครับก็เลยทำให้ ไฟเนี่ยมันขาดเลยทำให้ระบบเนี่ยบกพร่องขึ้นโชว์นะครับ นี่ครับ ไอ้โค้ดที่2นี่ก็คือนี่ครับปัญหาที่ เป็นกันเยอะๆนะครับเรื่อง พวงมาลัยหน่วงนะครับนี่ครับ EPS นะครับ Electronic Power Steering นี่ครับขึ้นมา3ตัวเลยนะครับ อันนี้ก็พวก body นี่ก็คือพวกระบบพวกกลไกพวกประตูนะครับแอร์ขึ้นมา6 5ตัวเลยนะครับแอร์ อย่าคิดว่าแอร์ของ Honda freed ไม่ขึ้นนะครับขึ้นนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะทำการลบออกให้หมดเลยนะครับเคลียร์นะครับเคลียร์ออกหมดเลย ดูซิว่าจะมีตัวไหนที่ ลบไม่ออกบ้างนะครับ ก็ลบไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว โปรแกรมเขาก็จะลบ ของเขาเองนะครับตอนนี้มาถึง Electronic Power Steering พวงมาลัยนะครับ ระบบพวงมาลัยดูซิว่าจะลบออกไหม นะครับ ถ้าลบไม่ออกเดี๋ยวต้องไปแยกลบอีกทีหนึ่งนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์นี่ครับ 14% นะครับ ออกไปแล้วนี่ออกไปแล้ว ค่อยๆลบออกไปทีละอย่างนะครับ นี่ครับ อันนี้ต้องเข้าไปลบข้างในนะครับ นี่นะครับพวงมาลัยหน่วงๆนี่ครับ โค้ดนี้ขึ้นนี่3ตัวเลยตัวนี้ นะครับคันนี้ขึ้น3ตัวเลย เดี๋ยวเราเข้าไปนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนี่มันขึ้นเพราะอะไร ไปดูซินี่โอ้โห เพียบเลยเพียบเลย นี่มันจะขึ้นซ้ำๆกันเนี่ยมันเป็นรหัสเดียวกันครับมันขึ้นมาเยอะอยู่นี่ครับ นี่นะครับ เราก็ทำการ เคลียร์ออกเลย ปืด ให้ปิดเครื่อง โอเค ดูซิว่ามันออกไปยัง โอเค ออกหมดเรียบร้อยนะครับ โค้ดที่เราเห็นเมื่อกี้นี้ ออกหมดแล้วนี่นะครับ คราวนี้ก็พวงมาลัยก็เบาแล้วนะครับ นี่ ทุกอย่างเคลียร์นะครับ เคลียร์หมดแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับไหนเมื่อกี้นี้ electronic power steering โอเคครับผมนี่ครับ นะครับสำหรับ รถที่มีระบบไฟฟ้านะครับ ถ้านะครับ แบตหมดและไม่ได้สำรอง นะครับ ไม่สำรองไฟหรือ อย่างไรก็ทั้งแบตหมดคารถอะไรเงี้ย อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องไฟโชว์ได้นะครับ ก่อนส่งรถผมก็จะสแกนให้ลูกค้าแบบนี้นะครับ ทุกๆคันนะครับ นี่ครับ โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมครับ ร้าน AP Auto Air Service ครับ สวัสดีครับ